สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง จะพามาทำแกงกระเพาะหมูใส่ผักกวางตุ้งนะคะ กระเพาะหมูนี่ค่ะพี่น้อง เย้าล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มจนเปื่อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องแกงของเราค่ะ ก็จะมีตะไคร้ แล้วก็หอมแดง แล้วก็พริกแห้งค่ะ แล้วกะปิแค่นั้นนะคะพี่น้อง แล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ เป็นบ่แม่นกวางตุ้งดอกเด้อค่ะพี่น้อง กวางตุ้งธรรมดานี่นะคะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นเรามาลงมือทำกันเลยจ้า ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันใส่ลงไปพอติดกระทะเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เอาพริกที่เราโขลกไว้ ตะไคร้ หอมแดงนะคะ กะปิ ลงมาผัดให้หอม แบบนี้เลยค่ะ น้ำมันใส่พอแบบแค่เคลือบๆค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายนะคะ แล้วก็ผัดกะปิกับตะไคร้ เมนูนี้จะไม่มีกระเทียมด้วยค่ะ มีแต่หอมแดงนะคะพี่น้อง เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำล้างถ้วยลงค่ะ ผัดกะปิให้หอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่กวางตุ้งลงไป ผัดให้สลดค่ะ ที่เย้าบ่ใส่กระเพาะหมูก่อนด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเย้าต้มไว้แล้ว แล้วก็เคี่ยวไว้แล้วค่ะ เราต้องการให้กวางตุ้งเรานุ่ม แล้วก็สลดนิดนึงค่ะ ก็เลยจะผัดก่อนจ้ะ หลังจากนั้นผัดให้ผักยุบลงค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง หอมหอมหอมกะปิกับตะไคร้ค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าผักเฮาสิยุบจ้า หลังจากผักยุบค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ เมนูนี้เอาน้ำพอคลุกคลิกด้วยค่ะพี่น้อง จะไม่เอาน้ำเยอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเพาะหมู ใส่ลงไปเลย ผู้ใดจะเปลี่ยนจากกระเพาะหมูเป็นไก่ก็ได้นะคะ ยายเคยแกงใส่ไก่แล้วรอบนึงนะคะพี่น้อง วันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกระเพาะหมู เพราะว่าซื้อมาแล้วนะคะ มันถูกดีค่ะพี่น้อง 60 กว่าบาท ยายก็เลยเอามาแกงเบิ่งค่ะ หลังจากนั้นรอให้น้ำเดือดค่ะ เราค่อยปรุงส่วนต่างๆ ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเอาช้อนด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรสนิดนึง เพราะว่าเราใส่กะปิมันจะมีความเค็มนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ คือทุกอย่างนะคะพี่น้องสามารถปรับให้ถูกปากเจ้าของเลยค่ะ ผู้ใดบ่มักหวาน บ่มีความหวานเลยก็บ่ต้องใส่น้ำตาลคือเหย้าค่ะ เหย้าต้องการให้ความหวานมันตัดกับความเค็มของกะปินิดนึงค่ะ แต่ว่าบ่แม่นหวานแบบเป็นหวานเลยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่ให้ออกหวานค่ะ แค่ใส่นิดนึงพอปะแล่มปะแล่มค่ะ พี่น้องสิว่าพาเฮ็ดอีหยังบ้าๆ บอๆ บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง เมนูนี้แซ่บกินได้ค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้ค่ะ ทอดพริกกรอบๆ โรยลงไปอีกค่ะ เวลากินตักพริกกรอบๆ หอมๆ ขึ้นมานำ สุดยอดค่ะพี่น้อง ความแซ่บนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเหย้าเคี่ยวให้ผักเปื่อยจักหน้อยหนึ่งค่ะ แต่ก่อนสิเคี่ยว เดี๋ยวเหย้าขออนุญาตชิมก่อนค่ะ กะปิเนี่ยเฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มันจะมีความนัว นัวแบบนัวกะปิอะค่ะ มันจะบ่แบบว่าบ่เค็มโดดคือปลาร้าเด้ค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดใส่แต่กะปิอย่างเดียว หรือพี่น้องลองเฮ็ดกินก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาร้าเลย ใส่แค่กะปิโขลกใส่กับตะไคร้หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ค่ะ ตามที่เฮาชอบ แล้วลองเอามาแกงเบิ่งค่ะ ถ้าบ่มีกระเพาะหมูก็แกงใส่ไก่เบิ่ง พี่น้องสิฮู้ว่าความแซ่บมันจะนัวกว่าเฮาใส่ปลาร้า ตรงที่ปลาร้ามันจะมีแบบความเค็มโดดนะคะ แต่กะปิมันสิเค็มกลมกล่อมค่ะพี่น้อง แซ่บ อันนี้เว้าตรงๆ เลยเด้อค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวต่ออีกสัก 10 นาทีค่ะ ให้ผักกวางตุ้งมันเปื่อยคักๆ ก่อนค่ะ ปกติถ้าเป็นผักกวางตุ้งดอกนะคะ ผักขจรบ้านเฮานะคะ พี่น้อง สิดีสิแซ่บค่ะ ดอกมันจะมันๆ แน่ แต่ว่าเฮาบ่มีค่ะ เยาไปหาตลาดเบิดทุกที่ค่ะพี่น้อง ตามห้างร้าน ตามตลาดสดบ่มีผักแบบนั้นค่ะ เยาก็เลยได้กวางตุ้งธรรมดามานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวอีก 10 นาทีค่อยมาดูกันค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ หลังจากเคี่ยวมาได้ 10 นาทีค่ะ เราก็จะได้ผักกวางตุ้งที่นุ่มแล้วก็เปื่อยแบบนี้เลยค่ะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ ก็คือแกงผักกวางตุ้งใส่กระเพาะหมูนะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นเมนูดัดแปลงค่ะ พอดีมันมีกระเพาะหมูก็เลยบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังค่ะ แกงจืดก็เคยละค่ะ พี่น้อง ก็เลยได้มาเฮ็ดแบบนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ ปรากฏว่าแซ่บเสยค่ะ พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เอานะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเยาสิปิดไฟแล้วก็ให้เบิ่งแบบนี้เลยนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดเมนูง่ายๆ ค่ะ นี่ค่ะ แกงกระเพาะหมูใส่กวางตุ้ง หรือแกงกวางตุ้งใส่กระเพาะหมูแล้วแต่เฮาสิเอิ้นค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ รสชาตินี่แซ่บนัวค่ะ พี่น้อง เพราะว่าเยาใส่กะปิลงไปนะคะ หอมอร่อยค่ะ พี่น้อง ไปละค่ะ พี่น้องเอาถ้วยเอาชามมาตักเอาค่ะ คนละบ่วงสองบ่วง มาแซ่บๆ ด้วยกันจ้า